อนิจจาวัฏสังขารา คนเกิดมาบ่ยั่งยืน กลางวันและ กลางคืนย่อมเป็นอื่นไปตามกาล พวกฉันจะสวดให้ไว้อาลัย ดวงวิญญาณ ให้แก่ผู้ไว้ปราณที่สังขารไม่แน่นอน ได้นำพวงหลีดมา ไว้อาลัย ใจอาวรณ์ คิดถึงผู้จากจรเข้าไปนอนลงโสงาม พวกฉันมีศรัทธา พร้อมเงินตรา มาทานน้ำ บำเพ็ญกิจน้ำพร้อมกับ จุดธูปเทียน กล่าวคำไว้อาลัยด้วยหัวใจ อันวนเวียน หัวใจ ไม่ เหน็บเนียนหมดความเพียรหลั่งน้ำตา วันนี้มา จับจองเป็นเจ้าของโมทนา พวกฉันอยากนำหา พระยาคา พร้อมสาพี วันนี้ขออวยชัยและให้พร จงไปดี ลงศพก็งามดี มีสีเหลืองลายสีทอง ดอกไม้เหลืองอารามสวยงดงาม เมื่อยามมอง ผู้ตายก็ สมปองกับสิ่งของทุกโมงยาม ดอกไม้ ตามผู้ชายอยู่ตรงหน้า ลงทรงงาม ผ้าไตร และจีวร คืนงามงามเนื้ออุ่นอุ่น มีห่อ อานิจจังพร้อมกับผ้า บังสุกุล ข้าน้อยได้ทำบุญให้คุณท่านจงไปดี ข้าน้อยอยู่ทางบ้านจะ ทำทานตลอดไป คุณท่านแสนดีใจ ไปสวรรค์ชั้นวิมาน ขอให้ดวงวิญญาณสุขสำราญ สบายเถิด ขอให้ดวงวิญญาณสุขสำราญสบายเถิด ต่อไปเป็นก่อนปัตตาจารา หมายใจความ พี่น้องเอ๋ยความหักมาทางหลังความหลงมาทางหน้าเวทนากะหุ่มห่อ หาสติกะบอพอปัญญาเจ้ากะแลนหนี อันความหลงวานีมันติดหีทั้งหูตากะทำการเวทนาลูกโตกะโสเมียนลืมความเพียรทั้งหลังหนาอันโลธะโมหะสินำพายตกต่ำ หลงก่อกรรมอันโหดลายบาบายไม่ไปทั่วกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้จะ ได้กล่าว บัดนี้เราจะได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจ สาม เมียตายปากเป็นเพราะเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตาดำดำเช้าค่ำได้เบิ่งแยง ความหักแพงของลาลูกอ่อนน้อยบ่ตีบ่ต้อยคำก็อ่อยลูกเข้าบ้าน5 ปีไป แม่ตายป่า อ่อนสอน คนน้องยังอ่อน2 ขวบปลายนั้นเป็นชาย อยู่ไม่นานฤดูกาลทำนา โอ้พ่อไม้วิวา บ่มีผู้มาส่งข้าวง่าย คนตกหามอยู่ผู้เดียวใจวุ่นวาย ไอ้น้อสิมาหมายอยากได้เมียมาอยู่นำ โอ้ไม่นานได้พบพันแม่ยอดชู ไปมา หาสู่อยากได้คู่สาวทองดำ ถ้อยวาจา เจ้าช่างมาลึกล้ำ อยากได้สาวทองดำให้ข้าลูกเจ้าตายก่อน หากกล้าทำดำเสียเอาซ่อนบอนบอกกล้าอย่ามาวอนอย่ามาเว้าให้รำไร โอ้พ่อไม้ ฝังจำลงใน ใจ เมื่อเด้อสิได้ลวงลูกไป ข้าก่ ย เมื่อตื่นมาได้เวลาไปคอยเอิ้นสองลูกน้อยก็สิพาไปทง ไปหาปลา พาไปจับปู แล้วพาเข้าดงไปขุดสร้างให้ลงยาง